นะครับสัน จี พี ยู to Shop นะครับอ่ะนะครับ อันนี้เป็นเครื่องพิเศษนะครับ ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ เป็นเคส ITX ตัวเล็กมากๆนะครับ ดูมือผมนะครับ เล็กมากๆนะครับ อ่ะให้เทียบเดี๋ยวเทียบไปชัดตรงนี้ นี่นะครับ ของลูกค้านะครับ งบ สองหมื่น นะครับ เป็นตัว ไอ สาม Gen สิบ นะครับ มี สี่ core แปด thread ตัวนี้ แรงพอๆกับ ไอ เจ็ด Gen เจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็น RAM สิบหก กิก SSD สี่ร้อยแปดสิบ Galax นะครับ เป็นตัว Galax นี่ SSD อยู่นี่ เป็นของใหม่นะครับ เป็น GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หก จี นะครับ เดี๋ยวหยิบให้ดูว่าของใหม่จริงเปล่านะครับ อันนี้ไฟปรับได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นชุดน้ำ Cooler MASTERLIQUID นะครับ เป็นตัวตอนเดียวนะครับ แต่ตัวนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ ตัวนี้จะพิเศษหน่อยอ่ะตัวนี้จะมีเป็นตัวสองพัดลมนะครับ ดูดเข้า ดูดเข้าหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ดูดออกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้คือจะดีมากนะครับสำหรับคือพอมันทำระบายความร้อนตรงนี้แล้วนะครับ ชุดน้ำอย่างนี้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีพัดลมตรงนี้นะครับ มันก็จะเป่าตัวบอร์ดภายในนะครับ เป่าเป่าเป่าตัวบอร์ดภายในนิดนึงนะครับ นี่นะครับ สีชุดน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ คือเล็กมากๆนะครับ เล็กมากๆ เดี๋ยวผมปรับไฟให้ดูนะครับ ปรับไฟได้อยู่นะครับ นี่ไฟ อันนี้ถ้าลูกค้าต้องการที่จะ เปลี่ยนสีไฟตัวชุดน้ำนะครับ เปลี่ยนได้นะครับ ก็คือผม ต่อสายไว้แล้วแค่ยกตัวรีโมทขึ้นมานะครับ อ่ะนี่ครับ แต่ผมแนะนำสีน้ำเงินดีกว่า สีน้ำเงินมันเข้ากับสีขาวมากกว่านะครับ นี่ไง อ่ะ นี่ครับสีน้ำเงิน สีน้ำเงินจะสวยมากนะสำหรับใครต้องการเคสเล็กนะครับผม นะครับ ผมจัดให้ได้นะครับ อันนี้มันต้องใส่บอร์ด เอ่อ ITX นะครับ อันนี้ผมใส่ตัว ASRock นะครับ H สี่เจ็ดศูนย์ เอ็ม ITX ทับ เอ ซี นะครับ ตัวนี้มี Wi-Fi ในตัวนะครับ ตัวนี้มี Wi-Fi ในตัวแล้วก็ ใส่ RAM สิบหก กิกนะครับ เป็นตัว Hikvision Bus สองหกหก นะครับผมนะครับถ้าใครต้องการนะครับ เดี๋ยวผมสรุปสเปคให้อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นตัว ไอ สาม Gen สิบ นะครับ ไอ สาม Gen สิบ สี่ core แปด thread นะครับ แล้วก็ RAM สิบหก กิก SSD สี่ร้อยแปดสิบ กิกนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอเป็น GTX หนึ่งศูนย์ศูนย์ หก จี Power หกร้อย วัตต์นะครับ Full วัตต์นะครับผม เคสก็อย่างที่เห็นนะครับ Silver Silver Stone นะครับ Silver Stone นะครับ ตัวเล็กนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเอาเป็นแบบนี้เลยนะ เอาเป็นแบบนี้เลยนะนะครับ สีชมพูยังไม่เข้ามานะครับ สีชมพูยังไม่เข้ามา มันมีสีดำสีขาว สีชมพูนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนะครับผม สวยงามนะครับ อันนี้ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ แปด จี นะครับ เป็นตัว Galaxy เอส จี นะครับ อันนี้ผมก็มีของอยู่ใครสนใจประกอบเริ่ม สามหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับ สามหมื่นห้าพัน ขึ้นไป จับคู่กับ ไอ สาม Gen สิบ หรือว่าจะจับคู่กับตัว อาร์ ห้า สอง อาร์ ห้า สองพันหก ทาง เอ เอ็ม ดี ก็ได้นะครับ หรือว่าตัว สองพันเจ็ดร้อย ก็ได้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ขายแยกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ตัวนี้ เป็นประกัน เอ อาร์ ซี นะครับ เอ อาร์ ซี ประกันเทพรู้กันอยู่แล้วนะครับ โอ้โห อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ ตัวนี้ ขายแยกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ประกัน เอ อาร์ ซี เหมือนกันนะครับ ประกันเทพนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นตัวสามพัดลมมีไฟ อาร์ จี บี นะครับ แล้วก็ มีพัดลมดูดออกแถมให้หนึ่งตัวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกตัว ตัวนี้พิเศษมากนะครับ อ่ะ ถือกล้องไปด้วยแล้วพูดไปด้วยนะครับผม อ่ะ นี่ฮะ นี่นะครับ ตัวหายากนะเวลานี้นะครับผม ก็คือ MSI Gaming X Trio นะครับ โคตรสวยนะครับ ตัวจริงการ์ดสวยอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานแกะให้ดูนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้แกะได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีพลาสติกซีลอะไรนะครับ แกะผมให้ดูตัวด้านในใกล้ๆเลยนะครับ ผมเก็บสายยังไงบ้างนะครับ คือประกอบยากพอสมควรนะครับ นี่ครับ เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ นี่ นะครับ ชุดน้ำ อันนี้ไอตัวตัวด้านซ้ายเป็นดูดเข้านะครับ แล้วก็ไอตัวด้านหลังนี่เป็นดูดออกนะครับผม นี่ไงนะครับ ลมแรงมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้ชุดน้ำ ชุดน้ำ ซี พี ยู นะครับ ไอเคสเล็กเนี่ย ยังไงผมแนะนำให้ใส่ชุดน้ำนะครับ เพราะว่า พื้นที่ใช้สอยมันน้อยนะครับ แล้วก็ มันมันไม่ได้ให้พัดให้พัดลมเข้ามานะครับ แนะนำให้ใส่ชุดน้ำหนึ่งตอนนะครับ เพื่อระยะยาวนะครับ จะได้ไม่มีอาการจอฟ้า หรือว่า ซี พี ยู ร้อนเกินไปและเครื่องเฮงนะครับผม นะครับ มีลูกค้าถามนะครับ พี่ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก จี ของพี่มันของใหม่จริงเปล่านะครับ เดี๋ยวให้ดู อ่ะ นี่ฮะ อุ๊ย นะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ นี่ครับ ยังไม่ได้แกะเลย นะฮะ ให้ดูอีกด้านนะครับ นี่ยังไม่ได้แกะนะครับ อันเดียวกันนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นี่ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ของใหม่จริงๆนะครับ เป็นของใหม่จริงๆ ทำไมมันถึงเป็นของใหม่และมีประกันหนึ่งปีนะครับ มันเป็นของมือสองที่เคลมมานะครับ แล้วก็ทางประกัน เอ อาร์ ซี เนี่ยเขาให้ตัวใหม่มาทั้งหมดเลยนะครับ นะ ช่วงนี้ก็ร้านผมก็ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก จี ก็จะเป็นของใหม่นะครับ นี่ครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก จี ก็จะเป็นของใหม่ ประกันร้านหนึ่งปีนะครับ ประกันศูนย์หมดแล้วนะครับ นี่ นี่คือ X Pro ตัวจริงนะครับ สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เงาวับเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ สวยมาก สวยมาก แล้วก็มีไฟตรงนี้ด้วยนะครับ ใครสนใจประกอบก็เริ่มต้นประมาณ สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่น สามหมื่น ปลายๆนะครับ อ่า นะฮะ แค่ตัวการ์ดจอมันก็ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับ ตัวนี้ก็สตาร์ท สามหมื่น นะครับผม ถ้าใครขายแยกก็ทักมานะครับ โอเคนะฮะ ก็ยังไงผม ฝากร้านผมไว้ด้วยนะครับ ผมก็พยายามที่จะรองรับลูกค้ารองรับลูกค้าให้มากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Intel เอ เอ็ม ดี หรือว่าการ์ดที่จะมาใหม่ของ เอ เอ็ม ดี ก็ ทางร้านผมก็น่าจะได้คิดว่าน่าจะได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่า แต่ไม่รับปากนะครับผม ผมก็พยายามจะ เอามานะครับ มีของใหม่เข้ามา ผมก็พยายามจะเอาของเข้ามาให้รองรับลูกค้าให้เยอะที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดน้ำ ชุดน้ำ ชุดน้ำเปิดเนี่ย ผมอาจจะต้องฝึกฝนนิดนึงนะครับ ยังไม่ได้รับทำเท่าไหร่นะครับ อันนี้มีแต่ ชุดน้ำปิดนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการ เคสเล็กๆแบบนี้นะครับ ผมก็รับทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันต้องใส่บอร์ด ITX แล้วก็บอร์ด ITX เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีราคานิดนึง ก็ต้องบวกเพิ่มประมาณ พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย จากราคาเดิมนะครับ ตัวเคสก็ไม่ต้องบวกเพิ่มครับ เป็นราคาเดิมนะครับผมก็สัน จี พี ยู Shop นะครับ ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับทุกคน ฝันดีครับ